โอ้โหอะไรกฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้งเหรอ มา เลยเราพร้อม มาเลยกดเลย เลยครับ มา สิ่งสำคัญเอ้า เฮ้ยเมื่อกี้ยังเป็นอะตอมอยู่เลยเหรอ ร้องไงวะ โอ้คิดว่าจะห้ามทิ้งเลย ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันไม่กล้าจะสัญญาถ้วยคำใด รักเหล่านั้นจะไปอีกไกล หรือวันไหนจะต้องล้างลาฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร โวโอ ฉันพูดได้เพียง ว่าตอนนี้รักเธอ เทหัวใจหัวจังหัวใจ ใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นในดันมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตาตึงอยู่ใน ใจเพื่อไปถึงวันลาจาก เรื่องที่รู้วันนี้ เรื่องที่รู้วันนี้ตอนนี้ฉันก็มีแต่ความอุ่นใจ รักที่เราให้กันคือความที่งาม แม้สุดท้ายจะเหลือเพียงฝัน หรือจะเป็นอย่างไรก็ตาม ฉันจะทำวันนี้ให้ดีดังใจ ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เททั้งให้ทั้งหัวใจ ใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้น มันยัง ไม่มาถึงบอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ที่ให้มันตึงตาตึงอยู่ตึงอยู่ในใจเพื่อไปถึงวันจากลา เป็นไงล่ะอาเบะขอรับละน่ากลัวเปล่า โอปะกังน้ำสไตล์เอ๊ะ ตึ๊ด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  กังน้ำสไตล์โอบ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 โอปะกังน้ำสไตล์ เฮ้ยแอบฟังครับแอบฟังของคนนี้ครับ ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เททั้งให้ทั้งหัวใจ เฮ้ยเสียงน่ารักจริงๆนะที่คือสิ่งสำคัญ ที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึงโอ้ใจตกหลุมรัก โอ้ไม่ลงไม่ร้องแล้วฟังคนเดียวจะฟังครับ คุณผู้ชมลองฟังด้วยกันนะ เนี่ยเป็นไงล่ะน่ารักขนาดไหนอ้าวที่หนึ่งเฉยเลย เอ้า งงครับเป็นไงล่ะอาเบะ อาเบะเขาจะเป็นที่หนึ่งเสมอครับ มุนไม่เข้าใจหรอครับ เอ้าที่สาม โอ้โหเสียงน่ารักมาก เพลงอะไรไม่รู้เล่นต่อ สองเพลงเลยครับคลิปนี้ ฟัง ลืมไปก่อน จิบเบยจิบเบยเออจิบเบย แล้ววันที่เธอได้บอกมาว่าถึงเวลาต้องไป มันยังไม่ทันเธอตัวยังไม่ทันเตรียมใจชีวิตที่ไม่มีเธออยากจะหยุดอยากจะชุดล้างเธอเอาไว้แต่เข้าใจและรักเธอ เลยต้องยอมปล่อยเธอไป มันลำบากลำบนทุกคนแทบไม่ไหวห้ามใจไม่เธอเธออดตับอดนอนรังคงละเมอคิดถึงเธอทุกคืนใจมันหายทุกครั้งที่รู้ว่ามันคือเรื่องจริงตอนฉันตื่น ฉันทนแทบไม่ไหวทนแทบไม่ไหวทนแทบไม่ไหวมีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำและเป็นเสียงเดียวที่อยากขอให้เธอทำคือลืมฉันไปลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากลองดูใหม่ รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้ล้มละตกหลุมรักฉันใหม่อีกครั้ง เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงอ่ะ เออส่องนะ เฮ้ยไม่ใช่จะฟังเขาไม่ได้ฟังตัวเองให้เรามีด้วยกันเหมือนฟังช่างประทับใจฉันจะทำทุกเม็ดจะเก็บอนุไว้ไม่มีวันลืมเธอยิ่งรู้ว่ารักเธอยังเป็นห่วงกัน มันทำให้ฉันเพ้อเจ้อ ทนแทบไม่ไหว เพียง
สิ่งเดียวที่อยากขอ
โอ้โหไม่ไหวแล้ว
และเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอ เธอทำคือลืมฉันลืมไปก่อน
มัน
ได้ไหมลืมไปก่อน
ไหน โอ้
ไม่
โอ้ยกระจิกกระใจเต้นเลย
ได้พบกัน
โอ้ ฟังแต่เสียงเธอโอ้
ลองดูไหม เธอรักเธอชอบ
มวยเอกกันไปแล้ว
ไม่ได้รู้
ไม่ต้องไม่เต้นแล้วไม่ต้องไม่ต้องแล้ว เวทีนี้เพื่อเธอคนเดียว เฮ้ย มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำ และเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำคือ ลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหม ลืมไปก่อน เหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกัน แต่อยากขอลองดูใหม่ อาเบะเป็นเกย์เหรอครับ เห็นทั้งที่แบบนั้น เฮ้ย
ลองรักฉันใหม่
โอ้
ก็ลืมฉันลืมไปก่อน
ก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันแต่ตอนนี้ฉันเข้าใจ รู้แล้วเธอทำชายแบบไหนแบบคนนี้หรือเปล่าครับคนนี้ครับ
ต่างกันแค่ไหน
คนนี้หรือเปล่าครับโดยเฉพาะผู้ชายอย่างฉันโอ้โหอย่างฉันด้วย ขอบคุณครับดูแลว่าคุณชอบผู้ชายแบบไหน ไม่ใช่ว่าเขาแอบฟังดูอยู่นะ นั่นแหละครับคนเสียงไม่ดีอย่างผม เฮดจบแล้วครับจบแล้วครับ จบแล้วครับใช่ครับจบแล้ว